ค่ะสวัสดีนะคะ
มาแล้วมา
มาเจอกันนะคะ ช่องพังน้องแตงโมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะคะ วันนี้ก็พาสาวท้องนะคะ
ถือนะป้า ถือลูก
สาวท้องของเรานะคะ
เก็บถือ ทำ
ได้ไปลอยกระทงนะคะคุณแม่แม่จ๋า
ก่อน ถือบนสูงบนสูง
บื้นโบเออจีตู้ ไอ้นี่นะคะพอคอนก็จะให้น้องนะคะ
ขึ้นบ่
ถือกระทงนะคะ ไปลอยในสระน้ำนะคะ
เนี่ย ถือไปถือไปโอ้ย
โอ้ยนี่นะสาวท้องของเรานะคะ ก็ถือกระทงไปแล้วนะคะ นี่นะคะ
เดินไป
ไปเลยจ้าน้องแตงโม
ถือ
ก็สวัสดีนะคะ
ไป
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านค่ะ ก็
ถือไป
สวัสดีวันลอยกระทงนะคะสวัสดีนะคะ
มา ถือมาเดินมา มา ดับแล้วเดี๋ยวจุดเทียนก่อนลูกจุดเทียนก่อน
โอ้ยไฟดับแล้วนะคะ
ค่อย
ไฟกระทงของน้องแตงโมนะคะก็ดับแล้วนะคะก็
จุดเทียนก่อนอ่ะบนสูงถือ
มืดเลยนะคะตู้จิลิมตู้กับบืนวันไอ้ตู้
เก็บ มา เก็บถือ ไปลอยกระทงด้วยกัน
ตันตัน
ผมมากระทั่งนี่ก็ลอยปะมาลงโอ้ย
หนูจะเป่าเทียนว่าน้องแตงโมเนาะ
เดินไปเฮ้ย
นี่นะก็เชิญนะคะเชิญคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ไปเฮ้ย
แวะมาลอยกระทงกับน้องแตงโมได้นะคะนี่สาวท้องของเรานะคะ
ไปลอยกระทงลูก
ก็ถือกระทงมาแล้วนะเทียนดับอีกแล้วน้องแตงโม
จุดเทียนก่อน จุดเทียนก่อนอุ้ยอันตราย
<laughs>
อ่ะ เราเฮ้ยเราจะใส่เปลี่ยนด้านนี้
พี่โม
อ่ะถือเลยลูกปะ
ไอ้วะ จะมาถึงสระหรือเปล่าน้องแตงโมจะมาถึงสระหรือเปล่าลูก
ไปลอยกระทงกับคุณแม่ก่อนลูก บนสูง บนสูงเลยบนสูง บนสูง ถือกระเทียน ถือกระทงก่อนลูก ไป ค่อยๆถือ
หนูอย่าเป่าเทียนมาลูกมาแล้วๆพี่โม
ปากไม่ลง ปากไม่ลง ปากไม่ลงเดินไป
<laughs>
ถือ
มาเร็วพี่โมจ๋ามาลอยกระทงเร็วลูกนี่ลงตรงนี้เลยพี่โมจ๋า นี่นะสาทงของเรานะก็
เราเฮ้ยเราจะใส่เปลี่ยนแล้ว
ว่าปะเกียเปลี่ยน
นี่เดี๋ยวพ่อจะทำให้
เอโตหังตู้ตู้
ปะ
<laughs>
ลอย นี่จะลอยกระทงแบบ
มาเลยพี่โมจ๋ามาลอยกระทงกับน้องแตงโมนะคะ
โบราณ ถือเลย ถือ ปะ
<laughs>
เก็บถือ
เขาตัดหนูไอ้กี้กัดอันนี้
ถือไปถือ ไปเดินหน้าไป
นี่บนเน่นี่ มุดบนเน่เลย
เมื่อยเบนเมื่อยไป
นี่นะคะ น้องแตงโมก็นะคะพาคุณพ่อคุณแม่มาลอยกระทงนะคะ
โอ้ย ฟังลง
มาลอยกระทงกับน้องแตงโมนะคะโอ้ยกระทงน้องแตงโมนะคะ
ไปแล้ว
ไปแล้วนะคะ
กระ ทงลงทาง
กระทงลงทางหรือเปล่าน้องแตงโม
แต่พูดดิ
โอ้ยปูดดอกไม้แล้ว <laughs> เป้าปูด
ปะ
ค่ะนะคะพ่อควานแม่ควานน้องแตงโมนะคะก็ขอให้น้องแตงโมนะคลอดง่าย ๆนะคะ ก็ให้น้องนะคะ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ วันนี้สาวท้องของเราก็ได้มาลอยกระทงนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เฮ้ย
ก็จะเป็นปีละครั้งนะคะ ปีละครั้งนะคะ ได้พาน้องนะคะได้ลอยกระทงนะคะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ยนี่นะคะ ก็นะคะจะให้น้องได้ลอยกระทงในสระน้ำนะคะนี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ ดิงละดิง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 ้ดิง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 
โอ ยน้องได้ลอยกระทงเสร็จน้องก็มีความสุขเลยนะคะ น้องก็เต้นโชว์นะคะ
อายุมั่นขวัญยืนเด้อกันนะเด้
เต้นโชว์เลยนะคะ
อเด้อบุญประสบ
สาวท้องของเรานะคะ
โอ้ย เออ เด้อบุญประสบเด้อกันนะเด้อ
นี่นะคะ ในนอกกระทงน้องแตงโมอุ้ยนี่นะคะ
นั่นครับ
เป็นกระทงของน้องแตงโมนะที่น้องแตงโมเอามาลอยนะคะ
แล้วห่อหนูกูน่ะ เอากี้บ่
ดอกไม้หายหมดเลย พี่แตงโม
หน้าห้องหน้ากันไหน หน้าห้อง
<laughs> ดอกไม้หายหมดเลยนะคะ กระทงของน้องแตงโมนะคะ กว่าจะ
มีความสุขไหมลูกดึงเร็วเต้นเร็วโยกขาดึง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 
ถือนะคะกว่าน้องจะถือกระทงมาถึงสระนะคะดอกไม้ก็หายหมดเลยนี่นะคะ
ดึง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 
โอ้ยมีความสุขเลยนะคะในค่ำคืนนี้นะคะน้องแตงโมสาวท้อง
ดึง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 บนสูงด้วยบนสูงโยกขา สูงขาดึง
โอ้หนูก็ห้ามดิ้นวะลูก
แรงเกินลูกแรงเกิน พักไว้ก่อน
<laughs> นี่เสร็จแล้วก็กลับบ้านเราเลย
ไป
น้องแตงโม
ลุงแก ไป ลุงเลย
<laughs>
ลุงเลยเฮ้ย
นี่น้องแตงโมนะคะ
ไป
สาวท้องก็ลอยกระทงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็
กระทงหลงทาง
พาน้องเดินกลับบ้านแล้วสงสัยกระทงน้องแตงโมจะหลงทางหรือเปล่าน้องแตงโม
เฮ้ย เห็นไหม มา น้ำมักจ้า
เต <laughs> นี่นะคะ ก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ โอ้ยกินหญ้านะคะ กินหญ้าในรอบดึก <laughs> กินหญ้ารอบดึกเลยนะคะ สาวท้องของเรานะคะ
ไปพลังตี ก็สปอตไลท์โอ้ก็
นี่เฮ้ยเกวี
บัด เออ เบนมา หัว หนูจ๋า
นี่โมจ้าดึกแล้วลูกหนูลอยกระทงเสร็จหนูไม่กลับบ้านโบ
จ้ะ เยอะ หาผู้เบาที่ไหนลูก
<laughs> ไปหาผู้บ่าวไม่ได้แล้ว
มา
ไปน้องแตงโม
ลบลูกกันนะจ้ะเยอะ
ไปจ้าเออ
โมจ๋า เยอะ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  เยอะกันไหนเยอะ อยาก
โอ้ยยังไม่อยากกลับบ้านอีกนะคะ สาวท้องน้องแตงโมนะคะ ยังไม่อยากกลับบ้านอีกนะคะ
อยากเซอร์ไพรส์กับคุณป้านะ เออ
สงสัยอยากจะปาร์ตี้นะคะ กับป้าแน่นอนเลย สาวท้องของเรานะคะ ยังไม่อยากกลับบ้านนะคะ
เยอะเยอะเยอะประกันมากี่เมื่อกี้เยอะ ยายยายลุงเยอะ ลอยกระทงแล้วกันนะ รูปร่างเลยตัวเหาะไอ้แตงโมก็ฮี ยาย เยอะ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  โมจ๋า
น้องแตงโมยังไม่อยากกลับบ้านนะคะ ดูนะคะทำอะไรน้องแตงโม
เอากันมาเมื่อกี้
มาลูกมามืดแล้วมาแล้วกลับบ้านดีกว่าหนูลอยกระทงเสร็จแล้วกลับบ้านดีกว่าไป
มันปากคอ เฮ้ยตะปูบึ้ เออ เฮ้ยตะปูเบี้ย เยอะเยอะ
จ่ามัวตุงมัวกิ้วปลาย
ละอ่ะ
อันนี้ปลายโต้งปลายโต้งเจ๊
หนึ่ง จ้ะลุงจ้ะ
เออไอจีเลยก็รออยู่
เยอะ ตัดเจ็ด จ้ะ ค่อยๆหุ้ยค่อยๆหุ้ยค
โอ้ยดูท่าเดินของน้องนะคะ
่อยๆ
น้องก็รู้เหมือนกันนะคะ
ค่อยๆ
ว่า
ค่อย
เป็นตอนกลางคืนนะคะ น้องก็จะค่อยๆเดินนะคะสาวท้องของเรานะคะ วันนี้นะคะพ่อควานแม่ควานก็ขอนะคะ อธิษฐานนะคะ ภาวนาให้น้องคลอดง่าย ๆนะคะ ให้น้องนะคะปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ เป็นวันลอยกระทงนะคะของไทยเรานะคะ
มามา
ก็สวัสดีวันลอยกระทงนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ
จัดเลยได้ดิ
นะ ชัดเลยฮะ
เราถูกใจแล้วมั้ย
นี่ไหว้ตากับยายก่อนแตงโมจ้า
ไว้
เอ็นไอไวนะ
ไว้ตากับยายก็ลูก เบ้
นี่วันนี้วันดีวันลอยกระทงโมจ้าไหว้ตากับยายก่อนเร็วลูก
มวย มุนเลย มุนอะไร สวัสดีคุณตาคุณยายก็ลูก
นี
คุณตาคุณยายก่อนจ้า
่ไหว้ตากับยายก่อนลูกค่ะ
นั่งล งแมบลง
ค่ะสวยๆด้วยลูก
แมบลง สวัสดีคุณตาคุณยายก็ลูกสวัสดีคุณตาคุณยายวันลอยกระทง
สวัสดีค่ะนี่นะคะน้องแตงโมก็วันนี้นะคะเป็นวันดีนะคะเป็นวันลอยกระทงนะคะ
นั่งลงก่อนลูกนั่งลงสว ยๆ แมบลงก่อน
น้องแตงโมก็มานะคะ
นั่งลงสวยๆเลยนั่งลง
มากราบนะคะตากับยายด้วยนะคะ
สวยเลยลูก นั่งลงก่อนเลยนั่งลงแมบ แมบลง
นี่นะคะ น้องแตงโมก็น่ารักมากๆเลยนะคะ
รักคุณยายไหมลูกรักคุณตาคุณยายไหม
มากราบไหว้นะคะตากับยายด้วยนะคะ
ตา ข้าก็ลูก รักไหมจ๋า
นี่ก
สวัสดีคุณตาคุณยายก่อนลูก
็ ตาก็จะเสียก่อนยายนะคะ ยายก็เสียในตอนหลังนะคะ ยายก็ได้เลี้ยงน้องแตงโมมาด้วยนะคะ ยายก็เลี้ยงน้องแตงโมได้ก็ไม่กี่เดือนนะคะ ยายของน้องแตงโมก็เสียชีวิตลงนะคะ นี่นะคะก็ จะเป็นนะคะ จะเป็นนักยามะ
อันนี้คือธาตุ
ก็จะเป็นธาตุนะคะธาตุใส่หรือว่าเจดีนะคะ
เป็นเจดี
ใส่โครงกระดูกนะคะ ของตากับยายนะคะ ของพ่อควานแม่ควานนะคะ วันนี้ก็ได้พาสาวท้องน้องแตงโมนะคะ มากราบไหว้ตากับยายด้วยนะคะก็จะเป็นวันลอยกระทงของไทยเรานะคะ
ลอยกระทงเสร็จก็มากราบตากับยายนะครับ ลอยกระทงเสร็จก็มากราบตากับยายนะครับ
ป้าน้องแตงโมจ้านุกกลับบ้านหรือยังลูกมืดแล้วพอแล้วอุ้ยฝุ่นตลบอบอวนเลย
จริง <laughs> ไอ้ จริงนึกกูบ่ได้
นี่นะดูนะคะสาวทองของเรานะคะ ก็ได้มากราบตากับยายแล้วไม่อยากจะกลับบ้านเลยนะคะ ทำยังไงน้องถึงจะกลับบ้านละน้องแตงโมฮะน้องไม่กลับบ้านบ่ลูก
เบี้ย อาแม่นะ อากีเฮ้ยก่อนนะ
ป้าแตงโมจ๋า
แจ๊แจ๊แจ๊เยอะ แจ๊เยอะ
นี่บ้านน้องก็อยู่ไม่ใกล้นะคะนี่นะคะ นี่ก็จะพาน้องลอยกระทงนะคะ ฝั่งนี้นะคะ มาแป๊บเดียวก็เป็นบ้านของน้องแล้วนะคะนี่นะคะ ก็เป็นที่น้องนะคะ น้องแตงโมนอนในทุกๆวันนะคะ ก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ นี่นะคะ แต่น้องแตงโมนะคะยังไม่อยากกลับบ้านนะคะ น้องก็ยังอยากจะเล่นนะคะ อยู่นะคะหน้าเจดีย์นะคะ ของตากับยายนะคะนี่นะคะ โมจ๋าแม่กลับบ้านรอก่อนเด้อ
แม่ไปแล้ว
มาเร็วลูกเร็วแม่กลับบ้านก่อนเด้อ
ย่าดีกว่าถูกไหม
นี่ก็นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามช่องเล็กๆของน้องนะคะ
แจ๊ก่อนนะแจ๊
นี่วันนี้นะคะ ครอบครัวน้องแตงโมนะคะ ก็ขอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องเล็กๆนะคะ ของพังน้องแตงโมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ